แม่
ใครกับบ่มีคือกันเนี่ยเงินครับ
หาหากันบ่เห็นดอกแม่นบ่
กินกับแม่บ่กินดอก กินน้ำลูก
อยู่เลย
อืมนี่ยลูกผู้ให้ไปกิน อันนั้นเบิ้งมันหนักไม่ร้ายไปจะบอก
แม่
ให้พี่น้อง
เลยว่าดอก
บ่อยบาปเลย
เรียนอยู่หันเก้าบาทหาเงิน ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอาจะไปบ่ เอาเก้า
เกิดเกิดเกิดมีที่เก้าเออ
ยามเอาเอาลงไปใส่ผ้าเขาลงไปบ่
บอกเป็นคนมาคน
พ่อแม่เฮา
ก้มก่อน
ผมก่อนบอก
แล้วก็ก้มแล้วก่อนตรงนั้น
ใส่แต่เครื่องเดี๋ยว
ต้มต้มแบบใส่ ก้มก่อน
ภาษาที่ว่าบ่คือกันบ่หรือจังได
มันก็สิคือกันตัว
ก็
หาคนมา
แขนเอา
กราบเรื่องลูกกราบเรื่องสามเทื่อไปแล้วว่า
เอา
ไปไปมีแล้วก็คนอยากขอขมาแม่เลย
เออ
ขอขมา
แหวนนี่ว่าขอมา
ใส่
ไอ้หน้าแม่
อยู่หันตัวเพิ่นหาว่า
เรื่องไทยขนาดเพิ่นแค่มาก็ให้
หมอนนี่เอาเรื่องเอาเรื่อง
ให้รุ่งเรื่องไปนะ
เรื่องเรื่อง
แม่
โอ้โหเป็นสวนหมดตัว
บ่
บ่ได้ขาย
มาแล้วค่ะถือ
แม่เขาบอก
มากกับจ้าไปแล้วมันจะกดจุด
ใส่เขา
ตัว
ช่วงนี้ได้ขายอยู่
เอาบรรยากาศ
เขาเลยบอก
คือพริกคือพริกเห็นบ่คือมือพริกกระตาย เดี๋ยวจะไปบอกเอาเอง
แสนหนึ่ง
หนึ่งแสน
คือว่าแสนหนึ่งสองแสนหนึ่งลูก
เขาไม่ได้ตัวคนใดเออเขา
มันอยู่ในใจห้าดอกต้นน่ะ
หนึ่งร้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งร้อย
ให้มัน
เก้าบาท
มันสิตัวเพิ่น
มาตัว
ตัว
สามบอกคนกับคนเนาะกันกับเฮา เนาะ
แม่อยู่ยายจังแล้วจังก็
เอาละแม่มาแม่เฮ็ดละแม่
แซ่บเอาโดนตา
อีหยัง
มามาเยอะ
จ้าเขากลุ่มกราบเอาเราไปเราพวกเขาก็
บ่มีหมอนมีแมนมา
หมอนก็อยู่ได้
ก็ไปเอามาที่หลัง
พ่อแม่เลย
ผมว่าท่านนี่ผูกอยู่ ผูกรถเจ้า
ผู้ละจักบาท
เออเออเออเจ้ามาสมาแม่
บอกลูกแหละลูกจังไหนอ่ะบอกนี่แหละ เอออยู่น้ำกันแหละ
แม่
กันแล้วมัน
แม่บ่จักเว้า
ให้ฮักแม่กันอะไรดูแลกัน
พ่อแม่ก็บ่เรียกร้องหยังดอก แจ้งกัน เออเลี้ยงกันดูแลกันอย่าถิ่มอย่าปากัน
เขาจำได้ว่าเขาที่พ่ออยากกินอยากกับ
มองกล้องแตงกวามองกล้อง
จ้า
จ้า
สองไป
พ่อแม่นะ
ตั้งหนอกนะสนะ เด็กเขาแต่
ว่าพอละหันพระเจ้า คุณแม่จะพ่อนะ คือเอาไว้ ในบ้านนี้ สามสามเรือคนเนี่ยว่า ในบ้านต้องเรือ
อาหารกับพ่อแม่เฮานั่นล่ะ
บ่ให้ป้าจ้า
แม่ตอน
น่ะนั่นน่ะ
ยายอ่ะ
ด้วย จองได้ฉันว่า ไปเครื่องตรงมือมาเอามา หน้าไฟกี่มาโลด
มา
มาไม่ได้
มา
มีฝ่ายบ่ล่ะ
ไม่แล้วเดียว
เพื่อจะเอา
ผูกมันมันเลยร้านเคยแต่เจ้า
เอามันเป็นยังไง
เอาเสร็จง่ายมือผูกไป
เออผูกไว้อย่าให้มันหลุดนะครับ
เฮ้ยอันนี้หลุดได้ไหน
นี่มันกล้าเดียวตรงตรงนี้ก็เห็น ยิ้มเกิน
ไปบ้านนี้
เอาเบอร์ลูกเด้อ
แม่นายเป็น เลยหลักหลักต้อง หลักความเชื่อ
เลี้ยง
ตัวไหนตัวไหนก็แม่นของตัวได้ พากันเห็ด
เอามาเอาตัว
โอ้ยลงให้ลุงใหญ่ก่อน
ผู้ที่ทากินเงินเต่าแล้วเลย
ห่วยพวกมึงมีแถวนี่
ผู้มีแขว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 
แรกหม้อว่ะ
พวกนี้นั่ง
แข่งกันเด้อ แลกกัน
เป็นคนผู้เดียวเลยได้บัตรสองเลยได้บัตร
มีสามมีสาม
สามเลย แม่กันนอนหลับกินแล้ว
โอ้โหข้างหลัง
เออมาเด้อสู้เอ้ยลูกหลานมาเอา
เอา
ปลูกเอา
มาเริ่มมาผูกเขาเด้อ
มาผูกเอา
ผูกเอาหลานเคยเด้อ
เลยเด้อพี่น้องเลย
ร้านเคย
ผูกเอาหลานไป
ร้านเคยจังเลย
เอาเด้อไปละได้บานนี้ งานไปมันหลายหลาย
ออมสาบคนนี้
บ่บ่บ้าบ่บ้าหัวเว้ย แค่เอาเก็บเอาทองยังเก็บเอา
จังไรยังเอาเลย
ฟังความกัน นะให้แน่นเนื้อตัว
บ้านนี้จังสองบ้านนี้จังสาม
เป็นรักได้บาทเป็นรักเลย
เอาขายสิเขามาเขามา
เขามาเด้อเขามาเด้อไหนละจุ่มเมาเขามา
เด้อลูกหลานมาเด้อ พี่พี่ฝ่ายนะพี่
ตัวน้ำเข้าไป ไม่ไงผูกให้
เบิ่งเขาไปผูกแขนมาแน่เขียวอันหนึ่ง
ไปไปแจกกัน
ไปไปแจกข้างนอกคุณ
ไผน่ะลูกเขยหั่น
บอกเอา
ผู้ใด
เลย
บ่นะบ่หันจักไหน ใส่
บอกเอา
โอ้ โอ้ย ตาผูกบ่ได้ซื้อด้วยเงินตาผูกด้วยใจ
ใจเลย
บ่บ่คอยผูกแขนคนจังเคยผูก คือผูกด้วยใจจะเลื่อนจะเลื่อนนะลูกเด้อ กลับเมืองบ้านเงินล้านเข้าบัญชี
โอ้ยสาธุ
สาธุ
อยากกินได้ใส่หัวมันตัวนั้น บ่ต้องเฮาใส่เบ็ดเอาดอก ก็เนี่ยตาเฒ่าจะปลูกให้เขาเจ้า
แขนหลานเลยย่า
พี่น้องเขาปลูกแตะกอนเจ้า เป็นตาเขาเจ้าอยู่ซื่อๆ เงินล้านเขาบัญชีเด้อพี่น้องนี่ ไปพูดไปเด้อแล้วมาเลย
ไปปันกันไปแจกกัน
ขอฝ่ายหน่อย โอ้ยที่พังคุณก็ลง
ยังจะมึงที่ได้ลูกเคย
ทั้งไผ่ทั้งทั้งยาไปแล้ว
เออ โตเรียงเองเหรอ
เอ มึงก็ว่าเดียวมึงก็ได้เดียว ได้เอาไว้เอาเอาจ้าหันผู้หนึ่ง
เรานี่ไปหายายไป
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
ยังไม่มันติดโมอีกแยะ
พี่น้อง
มายายไม่ได้ไปไหน
เอาให้คนนี้เจ้าเอาหลานเฮา
มันไหนให้กันบ้าน
แต่ว่าดองเรื่องบานนี่
เออกันนะเนาะแพ้กันนะเนาะ
เอาไว้เฮาแพ้กัน เราเท่าไหร่ไปขุนทางหา
เอาเรื่อง
แม่ยายาขยาวมัน
มันหกมันหก
ส่งผมก็กินขาแล้วเด้อ
เอ้ย แม่ดอง
ฝากลูกฝากหลานได้บาทเนี่ย
ฝากลูกฝากนั้นมันยังบอกมันสอนมันไหน เราไม่ไม่แม่ไม่แม่ทั้งคนนะเจ้า
สั่งโค
แล้วแต่ยาเขาแล้วเว้ยบานนี่ไปมองไปเลยเนาะไปมองไปเลยเด้อ
ไปจองมองเวีย
จองเหรอค่อยจองสุดท้ายก็ได้ ไม่รีบนะแตงกวาเนาะ
จองไปย่างกับบ้านที่จอง
ใช้ไปด้านนอกสมัย
ก็ได้
ห้องจองไปกันบ้านกัน
เออจองมองไปย่าง
แขนสั่น
จองจองเรือลันไทย
ได้อยู่แม่
บ้านเปิ้นเฮาสิเนี่ยบ้าน
แรงตั้งตั้งใจ เก็บรำเก็บหอมรอมริบรัวเต้า เก็บหอมรอมริบเก็บหอมรอมริบแก
ไม่ลง ผมว่าไปหลอกแล้วก็บ่จักน้อยได้ทำกัน พอเห็นอยากกาแม่นี่กู
กินข้าวเวลาเนี่ยเนี่ยข้าวเวลาเนี่ย
บอก
ก็นี่ไง
มันก็โทรศัพท์มาทายแล้วเพราะกระ
ก็นี้แต่ตีจับขา
มันก็จะลึกบาท
ก็ไปยืนฝั่งโน้นจะได้ไม่ย้อนแสง
โน่นฟังพูด
แม่อยู่มันแตก แตกนอนแทน
เนี่ยไม่เห็น
กูเด็กไปอยู่ทางไหน
โหดบอกเอาตัวยาวๆให้เพิ่นสิ เดี๋ยวให้เพิ่นตัวยาวๆเดี๋ยวไปบุแคน
เดี๋ยวยังไป
อะไรปะ
ที่กลางระหว่าง
วันนี้ลงไป
อยู่น้ำกันตลอด
เออกับมันปลูกแล้ว
ลุงลุงผูกนักเลยลุง
มันยังมาอยู่น้ำกันเออเนี่ย
ข้างนอก
สั้นแท้ลุงก็ได้ ไม่ได้ถอนบ่
เครื่องมาท่านนี่
คนนี้ลุงเพิ่นครับ
จ้อง
กันเอง
ลองให้นายมีกัน
เอา
จ้าจ้า
ยินยินฝากว่าผูกแขนน้ำเด้อ
ไอ้ยิ่งฝากพร้อม
เออนี่คังกี้นะมิงอันนี้อ้อย
โอ้ลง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 เออ เจ็บหัว กันโดนโดนนะ รักเบากัน ให้ไพ่กัน เออ
เอา
อีกว่ามัน
ขอทางนี่
ร้อนมากกมากอันนี้
เอาสสีมาผูกพี่พรได้แล้วพี่พรรออยู่
มักดาวได้กี่อะไรคือผักดาว
เอองั้นพับดาวไว้ไว้ให้ที่ป่ายางนะถ้างั้น
กำลังผักดาว
ฮะ
บุกเร็ว โอ้ย
เออมา
ไม่ต้องจ้อย
เอาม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 าผูกแขนให้พี่มาเร็ว
ร้านร้าน
เดี๋ยวข้ามหัวยายรวยหรอก
แดดส่องเข้ามา
แดดสะท้อน
ผูกพี่แนนเลย
พี่คนไหนก็ได้สักคนหนึ่ง
อืม เอาใส่มือก็ได้ลูกผูกแต่ฝ้ายน่ะเออ
อยากจะพับดาวพับไม่เป็น พับ
อวยพรใจเด้อ
ไปข้างหน้าปากธนาคาร
เยี่ยม
ปากแก้วปากแก้ว
แล้วก็ความซับเพื่อนก็เอาออก
เดี๋ยวพี่พรผูกได้เปล่าวะน่ะ เอาผูกแขนพี่พรด้วย
อืม
นาพอดิเจ้าในบางเวทมาลูกมาไหนนี่มา
อวยพรพี่ด้วยเลยลูก
กินมากว่าตาย
เออ อยู่ด้วยกัน จนแก่จนเฒ่านะ
พี่พรผูกแขน
อ่ะแล้วแล้วมันบ่บัน
แล้วก็ไป
พี่เจ้าในบางเวท
อ่ะเสร็จแล้วครับพิธีผูกแขน หลานชาย
นางดิวนี่ปากแดงเนาะ
คนเนี้ยคนนี้จะเอาเมียหรือจะเอาผัว
จังมือสั่นวะ ยังไม่เห็นนะหน้าเรามีสุด
ไม่รู้ มันก็เส้นเดียวกันหมดอะถ้าวิ่งไปเนี่ย
เก่งกับข้างใน
ใช่
ก็มีบางพรเมีย
อวยพรพี่ด้วย
ดูสีปากด้วยนะ
ดูพรใจ
ดูความในใจเอา
โอ้ยใช่ นะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ะถ้าเจ้าจะได้เข้ามาผูกปะนี่ไปเข้าขยับออก
เขามาญาติทั้งหลายนะ